กับสาวสวยอีกคนหนึ่งที่มาแบบกระทันหันด่วนนะครับนะฮะด่วนมากเพราะว่าพี่กำลังไปธุระพอดีเลย แต่ก็ แวะมาเจาะให้เธออีกครั้งหนึ่งครับ ชื่อว่าน้อง
อีฟค่ะ
น้องอีฟนะครับนะฮะเป็นสาวจังหวัด
โคราชค่ะ
เด็กโคราชครับหน้าตาสะสวยเลยทีเดียวนะฮะครับก็ดีใจที่เจอเธอนะฮะเจอเจอเธอนะครับ น้องอีฟอยู่แถวไหนตอนนี้
อยู่สุขุมวิทค่ะ
อยู่สุขุมวิทนะฮะทำงานเกี่ยวกับ
อ่าทำงานบิ๊กซีค่ะเป็นพี
บิ๊กซี
ซีขายของค่ะ
บิ๊กซีอ่ะ อยู่แผนกอาหารเหรอ
เป็นพวก พี ซี ยืนตามแบบตามช็อปขายของ
เอาแล้วบอกทำร้านอาหาร
หนูจะไปสมัครร้านอาหาร
อ๋อจะออกไปใช่ไหมจะออกทำไมร้านอยู่ตรงนั้นก็ดีแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ค่อย work ค่ะ
ไม่ค่อย work โอเคอ้าวนะฮะวันนี้มาเจาะอะไรกับพี่
มาจอลินค่ะ
มาเจาะลิ้นนะฮะมากับใคร
มากับเพื่อนค่ะ
เพื่อนมีเพื่อนคบอยู่เหรอ
มี
มีเหรอฮะนี่ไงเธอคนนี้ฮะ จนนี้โดนทุกอย่างแล้วเมื่อกี้สัมภาษณ์กันใช่ไหมชื่อว่าน้องอะไร
ชื่อโบนัสค่ะ
โบนัสนะฮะหน้าตาสวยนะครับโบนัสมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโสดนะครับท่านผู้ชมกำลังแชทหาใครก็ไม่รู้นะฮะโอเคอ้าวนะฮะขอบคุณน้องโบนัสมาเป็นเพื่อนนะนะฮะพร้อมจะเจาะหรือยัง
พร้อมค่ะ
เจาะลิ้นนะครับนะฮะตามน้อง
อีฟค่ะ
อีฟมาครับนะครับ หยิบกระดาษไว้ไว้ไว้แตะปากนะฮะครับอันนี้พี่พอดีพี่รีบที่จริงแล้วถ้าไม่รีบพี่จะเนียนกว่านี้
ไม่แน่ใจ
อืมครับนะเข็มไม่ใหญ่เข็มเล็กนิดเดียวเล็กกว่าของพี่ แลบลิ้นมา ไม่เก่งนะครับ เสร็จนะครับ ครับเอาตรงนี้มาแตะไว้กันน้ำลายเอาฝั่งนี้แตะฝั่งนี้เอามือตรงนี้มาแตะเอามือเออโอเคครับกันกันน้ำลายรั่ว โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับสวย ครับ ครับผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวพี่ เจ็บไหมอ่ะเดี๋ยวให้เธออมยาสักครู่นะครับอันนี้อมไว้ประมาณอันนี้จะเลือดจะหยุดเลยนะถ้าไม่อมเลือดไม่หยุดนะอมไว้จบรายการเพียงแค่นี้นะฮะเพราะว่านะฮะนี่คือเจาะเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยครับกับสาวโคราชน้องอีฟนะฮะเป็นยังไงบ้างเจาะแล้วเจ็บมากไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บนะฮะพอใจนะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้เธออุดหนุนพี่หลายอย่างเลยแม้ทั้งสะดุงสะดือนะฮะแล้วก็วันหน้ามาเจาะแก้มนะฮะแก้มเราสวยเราเป็นคนสวยด้วยนะครับขอบคุณจากใจครับนะถ้าไม่เจ็บหวัดดีครับน้องอีฟ
ขอบคุณค่ะ
ครับหวัดดีครับนะฮะน้อง
สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
ชื่อโบนัสค่ะ
น้องโบนัสนะฮะยิ้มหวานด้วยโอเคครับนะ